สำนักงานนวัตกรรมองค์การมหาชนหรือ เอ็น ไอ เอ ผนึกสามสาวสวยแห่งวงการไอที เฟื่องลดา เอิ้นปานรพี และซีฉัตรปวี เปิดช่องทางการตลาดใหม่ ช่วยสตาร์ทอัพไทยโปรโมทสินค้าและบริการของสตาร์ทอัพผ่านสื่อสังคมออนไลน์ของ Startup Thailand และสื่อออนไลน์อื่นๆ ทั้งของไทยและต่างประเทศผ่านรายการไลฟ์สด Startup Marketplace is Live Now กับ สาม Influencer ดังแห่งวงการไอที
คือสตาร์ทอัพเนี่ยเจอวิกฤตตั้งแต่ตอนที่เริ่มโควิดเข้ามาก็คือเรื่องง่ายๆคือสินค้าต่างๆของต่างๆการลงทุนต่างๆเนี่ยมันชะงักหมด ฉะนั้นโดยเฉพาะเรื่องของสาย Travel Tech กับเรื่องการท่องเที่ยวพวกนี้จะได้รับผลกระทบค่อนข้างมาก ในเมื่อเรื่องของสายอาหารธุรกิจต่างๆก็เจอผลกระทบหมด ฉะนั้นโควิดไม่ใช่กระทบสตาร์ทอัพ กระทบทุกกลุ่มอุตสาหกรรม แต่ว่าจะหนักเบาก็แล้วแต่ว่าอุตสาหกรรมนั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องของการขนส่งการเดินทางหรือเปล่าค่ะเรื่องของการท่องเที่ยวนะทางตัวของ Startup Thailand แล้วก็ทางทีมโดยเฉพาะของทางปฏิวัติก็ทำการ study มาว่าไอ้ตัวธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยมันมีผลกระทบเป็นเป็น wave แรกที่เจอก่อนใช่ไหมคะเราก็มีการช่วยเหลือตั้งแต่เรื่องของการเงินนะคะแล้วก็เรื่องของการหาตลาดการปรับรูปแบบการจัดสัมมนาเพื่อมารวมกลุ่มกันว่าต้องการข้อเสนอไหนเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาหรือช่วยเหลือผลกระทบตรงนี้หลายๆที่นะอยากได้ตัวเงินเข้ามาเดิมเนี่ยก็คือเงินเพื่อการลงทุนแต่ที่ผ่านมาช่วงโควิดเขาต้องการเงินเพื่อการอยู่รอดฉะนั้นรูปแบบของเงินที่ให้ไปก็จะมีความแตกต่างฉะนั้นเรามองว่าเรื่องของเงินเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งกิจกรรมที่เราจัดในวันนี้เรามองว่าเงินเนี่ยมันก็คือเงินจากคนลงทุนเงินจากแบงก์เงินจากใครก็ตามแต่สิ่งที่เราทำ Marketplace อันนี้เนี่ยเรามองแล้วว่ามันเป็น non finance ที่เราจะให้กับกลุ่มของ Startup ที่ทำให้เขาเกิดตลาดในรูปแบบใหม่ เหมือนที่ทางคุณทางทางคุณซีบอกไว้ฮะว่าตลาดเนี่ยอาจจะเกิดจากเรื่องของผู้ซื้อก็ได้ผู้ใช้งานก็ได้ซึ่งกำลังซื้อตรงนั้นมันมหาศาลมากกว่าเรื่องของเงินลงทุนของผู้ประกอบการฉะนั้นตัว Marketplace ตัวนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่เรามองเห็นถึงความสำคัญของเรื่องตลาดแล้วเราก็ได้สาม Influencer ที่สวยที่สุดใน ขอให้ Southeast Asia พี่ให้ในประเทศในโลกเลยกันนะเพราะว่าในเรื่องของเอเชียไม่มีใครเกินเราอยู่แล้วนะ ซึ่งสิ่งที่ทุกคนเนี่ยมีฐานของทางยอดไลค์ต่างๆเหล่านี้พี่เชื่อว่าจะทำให้คนได้เห็นถึงศักยภาพของสตาร์ทอัพแล้วพลังของสาม สามสาวทั้งสามท่านว่าจะขับเคลื่อนและผลักดันตลาด Marketplace ของสตาร์ทอัพได้อย่างไรซึ่งพี่เชื่อว่ายอดไลค์ยอดวิวต้องมากกว่าสิบล้านยอดแน่นอนนะสตาร์ทอัพที่ร่วมโครงการตรงนี้นะเรามีเป็นแพลตฟอร์มที่เราทำร่วมไว้ทั้งหมดหนึ่งร้อยรายค่ะ ที่เราจะเริ่มเข้ามาแล้วก็มีทั้งสามท่านที่ร่วมในการของทำไลฟ์ต่างๆจันทร์พุธศุกร์อย่างที่บอกไว้เมื่อกี้ค่ะความคาดหวังเราบอกว่าโครงการนี้เราจะกระตุ้นในแง่ของเรื่องของ Market ในแง่ของการรับรู้ในแง่การกระจายตัวของตลาดที่ทำให้ผู้บริโภคต่างๆหรือผู้รับฟังต่างๆเนี่ยเห็นตลาดของสตาร์ทอัพที่มากขึ้นและในช่วงของวิกฤตเนี่ยถ้าคนไทยไม่ช่วยกันแล้วไม่มีใครมาช่วยเราฉะนั้นคนไทยนะอยากจะกระตุ้นให้ส่งเสริมให้ใช้ ผลงานหรือว่าสินค้าของสตาร์ทอัพนะ เพราะณเวลานี้นะทั่วโลกเจอวิกฤตหมด ถ้าเราคนไทยไม่ช่วยกันเองแล้วเนี่ยเราอย่าหวังคนอื่นมาช่วยเรา ก็ขอให้ทุกคนอุดหนุนสินค้าของคนไทยในสตาร์ทอัพไทยค่ะ พูดง่ายๆสตาร์ทอัพไทยสิ่งหนึ่งที่ช่วงวิกฤตที่เราเกิดเจอขึ้นมาก็คือหนึ่งเขาผนึกกำลังกัน คือเขาเจ็บด้วยกันนะแต่เขาผนึกกำลังกันว่าเขาจะทำอะไรที่มันแปลกใหม่จากเดิม ฉะนั้นสตาร์ทอัพไทยนะมีความที่เปลี่ยนแปลงแล้ว flexible ในการเปลี่ยนรูปแบบของธุรกิจตัวเองค่อนข้างมาก แล้วมีแนวโน้มในการที่เขาจะรวมกลุ่มกัน เพื่อที่เขาจะอยู่รอดร่วมกัน ฉะนั้นณเวลานี้นะไม่มีใครที่จะอยู่รอดแต่คนเดียว แต่จะเป็นการที่ทำและอยู่รอดร่วมกัน ฉะนั้นในวิกฤตนี้เป็นสิ่งที่แสดงเห็นถึงพูดง่ายๆน้ำใจฮะของกลุ่มบรรดาผู้ทำธุรกิจต่างๆ ว่าเราจะช่วยเหลือกัน แล้วจะรอดพ้นวิกฤตนี้ไปได้อย่างไร แน่นอนที่สุดนะทั้ง สิบ ล้านคนที่เป็นกลุ่มของสามอินฟลูเอนเซอร์แน่นอนจะเป็นกลุ่ม target ที่เข้ามาไลฟ์มาชมเกี่ยวกับอะไรต่างๆ แต่เรามองว่าการออกสื่อในวันนี้นะจะกระตุ้นให้ผู้รับชมทางบ้านทุกคนนะได้เข้ามาติดตามเพจทั้ง สาม ท่านอย่างนี้ แล้วดูว่าเอ๊ะ product ของเรามีอะไรบ้าง ก็ขอให้ทุกคนนะถ้าท่านมองว่าท่านสนใจมาซื้อผลิตภัณฑ์ได้ หรือถ้าท่านมองสนใจว่าท่านจะลงทุนมาลงทุนได้ หรือท่านสนใจว่าจะไปผลิตหรือจะร่วมธุรกิจกันอย่างไร ก็เปิดโอกาสให้ทุกคนมาร่วมกันใน Marketplace ตัวนี้ค่ะ